เรามาดูกันที่โจทย์ข้อสามนะคะ โจทย์ข้อสามเขาบอกว่ากำหนดให้วงรี E และไฮเพอร์โบลา H นะคะ มีโฟกัสร่วมกันคือ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ และ x เป็นหก y เป็นศูนย์นะคะ และระยะทางระหว่างจุดตัดใดๆของ E และ H นะคะ กับจุดโฟกัสทั้งสองคือหกหน่วยและสองหน่วย สมการวงรีและสมการไฮเพอร์โบลาคือข้อใด แสดงว่าข้อนี้เขาถามหาสมการวงรีกับสมการไฮเพอร์โบลานะคะ เพราะฉะนั้น จากโจทย์นี้นะคะ เราลองมาวาดรูปก่อน เพื่อที่เราจะได้ทราบนะคะ เห็นภาพว่าวงรีกับไฮเพอร์โบลานี้นะคะ มีลักษณะเช่นไรนะคะอ่าโอเค เขาบอกว่าวงรีกับไฮเพอร์โบลานี้นะคะ มันมีมีจุดโฟกัสร่วมกัน คือ x เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์นะคะ ไปตรงนี้แล้วกันนะคะอ่า x เป็นศูนย์สมมติว่าให้ x เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้อ่า x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ x เป็นหก แสดงว่ามันต้องไปตามแกน x ไปทางขวามือนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ x เป็นหกนะ x เป็นหก y เป็นศูนย์ มันคือจุดโฟกัสนะคะนักเรียน คือจุดโฟกัส เขาบอกว่าวงรีกับไฮเพอร์โบลานี้นะคะ มีจุดโฟกัสร่วมกัน คือ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ กับ x เป็นหก y เป็นศูนย์ แสดงว่าถ้าจุดโฟกัสมันอยู่ในแนวนอนแบบนี้ แสดงว่ามันต้องเป็นรีนอนนะคะ วาดวงรีขึ้นมา อ่า เป็น เดี๋ยวนะ ไม่รีนะคะ เอาใหม่อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เป็นรีนอน มีจุดโฟกัสร่วมกันแสดงว่าไฮเพอร์โบลานะคะ มันจะต้องเป็นไฮเพอร์โบลาแนวนอนเช่นกันนะคะ อ่าแบบนี้ ซึ่งจุดโฟกัสนะคะ มันจะอยู่ในส่วนโค้งของไฮเพอร์โบลาอยู่แล้วนะคะ เท่ากัน โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ จากตรงเนี้ยจากที่เราวาดกราฟขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เราทราบอะไรบ้าง แสดงว่านะคะ จุดที่อยู่ตรงกลางระหว่างจุดโฟกัสเนี่ยนะคะ จากศูนย์ไปถึงหกก็คือสามหน่วยใช่ไหมคะ จุดที่อยู่ตรงกลางระหว่างจุดโฟกัสทั้งสองจุดนี้มันก็คือจุดศูนย์กลางของวงรีแล้วก็ไฮเพอร์โบลานั่นเอง นั่นคือจุด เอช เค นะคะ เราก็จะได้พิกัดนะคะของจุด เอช เค ก็คืออ่า x เป็นอ่า x เป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสาม x เป็นสาม y เป็นศูนย์นะคะ คือจุด เอช เค เนาะเพราะฉะนั้นระยะนะคะ ระยะโฟกัสก็คือระยะจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดโฟกัสเนี่ย มันก็คือค่า c ใช่ไหมคะอ่าตรงนี้นะคะ มันก็คือค่า c c ก็คือสาม สามหน่วยใช่ไหมคะ ระยะจากจุดศูนย์กลางนะคะ ไปยังจุดโฟกัสนะคะ ก็คือสามหน่วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากกราฟตรงนี้เขาถามหาสมการของวงรี E กับสมการของไฮเพอร์โบลาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้เราก็จะมาพิจารณานะคะ มาพิจารณาทั้งสองอย่างนี้นะคะ อันแรกเลยเราแบ่งครึ่งพิจารณาแล้วกัน อันแรกก็คือวงรีนะคะ พิจารณา วงรี วงรี E จะเห็นว่านะคะ วงรีเนี่ย มันเป็นรีนอนใช่ไหมคะ มันเป็นรีนอน พอมันเป็นรีนอนปุ๊บสมการของมันก็จะเป็น x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วน a กำลังสองใช่ไหมคะ บวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะคะ การที่เราจะหาสมการวงรีได้นักเรียนต้องทราบ หนึ่ง จุด เอช เค โอเค เราเราทราบแล้วนะคะ สอง ก็คือค่า a กับค่า b นะคะ ค่า a กับค่า b ซึ่งค่า a กับค่า b เนี่ย เรายังไม่รู้นะคะ ตอนนี้เรารู้แต่ค่า c แต่ทีนี้โจทย์เขาบอกว่ายังไงอีกอ่ะเขาบอกว่าจุดตัดใดๆของ e และ h จุดตัดใดๆนะคะ ตัดใดๆคือจุดไหนนะคะ จุดตัดใดๆก็คือจุดที่วงรี E กับ ไฮเพอร์โบลา H เนี่ยมันตัดกัน นักเรียนจะเอาจุดไหนก็ได้มันมีอยู่ด้วยกันสี่จุดนะคะ อ่า มันตัดกันนะคะ ไปยังจุดโฟกัส จุดตัดใดๆเนี่ย ถ้าเราลากไปยังจุดโฟกัส ทั้งสองจุดนะคะ นี่ นี่ มันจะมีความยาวหกกับสองหน่วย เพราะฉะนั้นเส้นที่ยาวเนี่ยคือหกหน่วย เส้นที่สั้นคือสองหน่วยนะคะ ตามคุณสมบัติของวงรีนะคะ ตามคุณสมบัติของวงรี ถ้าสมมติว่าโจทย์เขากำหนดนะคะ จุดโฟกัสไปยังจุดใดๆบนวงรี แล้วก็ไปยังจุดโฟกัสจุดหนึ่ง มันจะทำให้เราทราบ มันจะทำให้เราทราบอะไร ทราบความยาวแกนเอกนะคะ โดยการเอาระยะจากจุดโฟกัสไปยังจุดใดๆบนวงรี แล้วก็จากจุดใดๆไปยังจุดโฟกัสอีกจุดหนึ่งเนี่ย เอาระยะทางสองอันเนี้ยมาบวกกัน สองบวกหกก็คือแปดนะคะ ซึ่งแปดเนี่ยมันก็คือ สอง เอ ใช่ไหม ความยาวแกนเอกเท่ากับ สอง เอ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ A เท่ากับเท่าไหร่คะ แปดส่วนสอง ก็คือ A เท่ากับ สี่ นั่นเองนะคะ A เท่ากับ สี่ หน่วย ได้ค่า A แล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปหาค่า B แต่ตอนนี้เราทราบค่า A กับค่า C ใช่ไหม จากนะคะคุณสมบัติของการหาความสัมพันธ์ของ เอ บี ซี จาก C เท่ากับ root ถ้าเป็นวงรีก็คือ A กำลังสองนะคะ ลบ B กำลังสองใช่ไหม A กำลังสองลบ B กำลังสอง C เราทราบแล้วนะคะว่าคือสาม A เราทราบว่าคือสี่ก็เป็นสี่กำลังสองลบ B กำลังสองใช่ไหมคะ เราอยากจะได้ B นักเรียนก็ยกกำลังสองทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เก้าเท่ากับนะคะสี่ยกกำลังสองก็คือรูทยกกำลังสองรูทจะหายไปเนาะก็เป็นสิบหกลบ b กำลังสองเพราะฉะนั้น b กำลังสองจึงเท่ากับสิบหกลบเก้านะคะ b กำลังสองจึงเท่ากับอะไรคะสิบหกลบเก้าก็คืออ่าก็คือเจ็ดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ b ก็คือรูทเจ็ดนั่นเอง พอเราได้จุดศูนย์กลางของวงรีเรียบร้อยแล้ว เราได้ค่า a ค่า b เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอาไปหาสมการวงรีได้เลยนะคะ สมการวงรีก็คืออะไร ก็คือ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสอง จะเห็นว่ามันเป็นรีนอน เพราะฉะนั้นค่า a จะต้องอยู่กับ x นะคะ a กำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งใช่ไหม แล้วเราก็เอาค่าอะไรคะ อ่า เอาค่า hk มาแทนนะคะ x ลบ h h ของเราคือสาม ทั้งหมดกำลังสอง ส่วน a กำลังสอง a ของเราคือสี่นะคะ สี่กำลังสองก็เป็นเท่าไหร่ก็เป็นสิบหก บวกนะคะ y ลบ k k ของเราเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ y กำลังสองเลย ส่วนนะคะ b กำลังสอง b คือ รูทเจ็ด รูทเจ็ดกำลังสองก็คือเจ็ด เท่ากับหนึ่ง เราก็จะได้สมการวงรีออกมา เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปอันที่สองเราไปพิจารณานะคะ พิจารณาไฮเพอร์โบลาตามคุณสมบัติของไฮเพอร์โบลานะคะ ของไฮเพอร์โบลาเขาบอกว่านะคะ ความยาวแกนตามขวางเนี่ย ความยาวแกนตามขวาง ถ้าเขากำหนดนะคะ ระยะจาก F ไปยังจุดใดๆบนไฮเพอร์โบลาแล้วก็ไปยังจุดโฟกัสอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าเขากำหนดความยาวมาให้แบบนี้นะคะ ให้เราเอาหกลบสองจะเหลือเท่ากับสี่นะคะ ซึ่งสี่เนี่ยมันก็คือ สอง เอ นั่นเองนะคะ สี่ก็คือ สอง เอ เพราะฉะนั้น A เราก็จะได้เท่ากับนะคะ สี่ ส่วนสองก็คือสอง เราก็จะได้ค่า A ออกมาคือสองนะคะ ถ้าเป็นวงรีเห็นไหมคะ ให้เอาระยะสองระยะนี้มาบวกกัน แต่ถ้าเป็นไฮเพอร์โบลาให้เอาสองระยะนี้ก็คือหกกับสองเนี่ยมาลบกันนะคะ ซึ่งมันจะมีความยาวเท่ากับความยาวแกนตามขวางนะคะ มันจะทำให้เราทราบค่า A แกนตามขวางมีความยาวเท่ากับ สอง เอ ถ้า สอง เอ เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้น A ต้องเท่ากับสองนะคะ แล้วเราก็เอาค่า A นะคะไปหาค่า B แต่ว่าตอนนี้เราทราบแค่ค่า A กับค่า C ใช่ไหมคะ ทีนี้จากนะคะไฮเพอร์โบลาเนี่ยเราจะหา C จาก root A กำลังสองบวก B กำลังสองนะคะ ถ้าเป็นวงรีเห็นไหมคะ C จะหาจาก root A กำลังสองลบ B กำลังสอง แต่ถ้าเป็นไฮเพอร์โบลาก็คือ C เท่ากับ root A กำลังสองบวก B กำลังสองนะคะ C ที่เราทราบก็คือสาม รูท a กำลังสองก็คือสองกำลังสองบวก b กำลังสองอยากให้รูทหายไปนักเรียนก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างมันก็จะได้เก้าเท่ากับ นะคะ สองยกกำลังสองก็เป็นสี่ บวก b กำลังสอง เพราะฉะนั้น เก้าลบสี่ก็คือค่าของ b กำลังสอง นั่นก็คือ b เท่ากับอะไรคะ b เท่ากับเก้าลบสี่ก็เหลือห้าใช่ไหมคะ อ่าเก้าลบสี่เหลือห้าเพราะฉะนั้นนะคะ อ่าห้าเนี่ย ใส่ รูทเข้าไปเพราะว่า b มันกำลังสองอยากได้ b เดียวก็คือ b เท่ากับรูทห้านะคะ อ่ะ ทีนี้มันเป็นไฮเพอร์โบลาแนวนอน เพราะฉะนั้นสมการ ไฮเพอร์โบลา อ่านอนนะคะก็คืออะไรคะ ถ้ามันนอนแสดงว่า x ต้องเป็นตัวตั้งใช่ไหม x ลบ h ทั้งหมดกำลังสอง ส่วน a ต้องอยู่กับตัวตั้งเสมอ ตรงนี้จะเป็นลบนะคะ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งแล้วเราก็แทนค่าลงไป x นะคะลบ h h ของเราก็คือสาม ทั้งหมดกำลังสองส่วน a นะคะ a ของเราคือสอง a กำลังสอง สองยกกำลังสองก็เป็นสี่ ลบ y ลบ k k เป็นศูนย์นะคะก็จะได้ y กำลังสองส่วน b กำลังสอง b กำลังสองก็คือห้า เท่ากับหนึ่งนะคะ เราก็จะได้สมการ วงรีและสมการไฮเพอร์โบลาเราก็ไปดูว่า มันไปตรงกับข้อใดนะคะ นั่นก็คือ x ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองส่วน สิบหกบวก y กำลังสองส่วนเจ็ดเท่ากับหนึ่งกับ x ลบสามทั้งหมดกำลังสองส่วนสี่ลบ y กำลังสองส่วนห้าเท่ากับหนึ่งนะคะนี่ก็จะมาตรงกับข้อสอง เราก็จะได้คำตอบในข้อนี้ออกมา ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนก็ ลองไปทำดูนะคะ